วันนี้จะพาไอซิมบ้า ไปตัดขน
ถ้าอาบบ่อยแล้วขนร่วงเกี่ยวไหมคะ
มาเร็ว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 
เขาหรือว่า เป็นช่วง
อันนี้คือหน้าเขานะครับ
เสร็จแล้วไปดูกัน
ไปดู
เออ
เปิด อ่ะวันนี้ไปไหน
วันนี้จะพาไอซิมบ้า ไปตัดขน
ไปเสริมหล่อ
ไปเสริมหล่อ
เต็ม
สวัสดีค่ะต้องถอดรองเท้าไหมคะ
ใช่
ไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะ ทำอะไรบ้างคะพี่
ก็อาบน้ำปกติค่ะ
ขน
ที่น้ำไว้
อ๋อได้ ดุไหมคะ
ไม่ดุครับที่กลัว
แต่แบบเดี๋ยวเขาจะชอบกระโดดขึ้นหัวหน่อยนะคะ
อ๋อถ่ายเลยถ่ายเหลือหัวกลมๆใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ได้ เอาดูชั่งน้ำหนักก่อนนะ
กี่กิโล
4.3
4
เออ
แป๊บเดียวเครียด
กินได้ไหม ของได้ ได้ไหม กิน
รบกวนพี่กรอกข้อมูลน้องให้หน่อยได้ไหมคะ ซิมบ้า คือมันจะดูสั้นเลย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเล็มกรรไกรมันก็จะลำบากหน่อยเพราะว่าน้องมีสังกะตามันจะสางยากตรงซานน้องเขาจะเจ็บอะค่ะ
ได้
แต่ว่าถ้าถ่ายมันจะดูสั้นเลยแต่ว่าถ้าพี่ไม่ไว้ห่างเลยเนี่ยก็คือมันจะเสมอตัวไปมันจะดู
ไว้หางหมายถึง
หน่อยเดียวเอง
ไว้ อ๋อหมายถึงเป็นไอ้ทรงสิงโตฟูข้างหลังเหรอ
ใช่ค่ะประมาณนั้น
ทำไมไม่ชอบหางแบบนั้นอ่ะ
อ๋อไม่ชอบหางแบบนั้นพี่จะเอาหางแบบไหนดี
แต่ถ้าเกิดมันเรียบเลยมันก็จะตลกดีใช่ไหม
มันจะดูน้องจะไม่มีอะไรปัดไม่มีอะไรปัดไป นี้มันจะดูไม่สั้นไงเพราะว่าน้องถ่ายมือที่ไม่ได้
กินบ้า นี่
พี่ถ่ายแบบนี้ได้แต่ว่า
มีทางนี้ด้วย
ช่วงมันก็จะดูสั้นเลยมันก็จะเป็นหาง
เอาแบบตัวเทาก็ได้
น่ารักจังเลยปอดคอ
แต่ว่าพี่ต้อง เหลือหางนะคะ
ดูซ้าย
แต่ว่าถ้าพี่ไม่เหลือก็ได้ค่ะแล้วแต่เจ้าของแต่ว่าจะสงสาร
ซิม ซิมไปไหนแล้วซิมบ้ามานี่เร็วมาเร็วเร็วมาเร็ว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 
แรงควบคุม
ซิมมานี่เร็ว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 
พฤติกรรมหน่อยดิ
มานี่เร็วซิม
ซิม
ซิมบ้า
มานี่เร็ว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 
มีกี่ตัวคะพี่ที่บ้าน
ตัวเดียวค่ะ
เดี๋ยวพี่รอเลยไหมคะหรือว่า
ได้หรอก
อย่างนี้ก็ดีนะ หมายถึงกลางคืนแบบแม่มันไปลุยน้ำอ่ะ
เมีย
น้องเริ่ม
เธองับมือฉันซะ
ไม่ง้ำไม่ง้ำค่ะผมเอามือเข้าไปได้ก่อนแล้ว
โอ้
โอ้หอมด้วย
ย เอาเกาเกาเกาโอ้ได้แล้ว
เกาได้แค่นี้นิ้วเข้าได้แค่นี้
ใช่นิ้วฉันเข้าได้แค่นี้เธอ เธอชื่ออะไรคะเนี่ย เกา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 
ปอกคอหนูด้วยนะ
เขาไม่นี่ไง
อ้อนมันจะอ้อน
กล้องฉัน
เขาจะออกมาให้ได้
มากเลย
เปิดยังไง มา
มาเร็ว
น้ำเงินออกมาลูกมา มารับแขกหน่อย
มาเกาให้ อุ้ย อ่ะเถอะ
ดิ
เมียวเมียวเมียวยังตื่นอยู่เลย
อ๋อไม่ไปถามเท้า
แม่ไปถอดรองเท้ามาแล้ว เอาพื้นเขาจะได้ไม่เลอะลูก
ไปไหนละ ไปตรงนั้นให้เขานวด อ๋อนี่
เดี๋ยวซิมเดี๋ยวจะซื้อใส่ให้ซิมนะดูรวย
เออ ใส่ทองด้วย เท่ปะล่ะ
พี่อยู่ไกลไหมคะ
คะ
อยู่ไกลไหมคะ
อยู่บ้านเราเอง
แต่ใส่ไปก็จะหายไปเลยนะขนเฮ้ยโอ้ใส่ตอนนี้ใส่ได้แล้วขนมันจะสั้นแล้วไง
ได้ไง
หาย เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดู
น้ำท่วมตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ถึงแล้ว
ไปรอก๋วยเตี๋ยวก่อน มาแล้วนะ นี่ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครับ
หอมมันละเมอไง
ไม่ได้ละเมอ
หอมอ่ะ หอมมันดูเยอะกันแล้วตาไม่บอดเขาบุญแล้วนะลูกไม่จะบอกให้
ไม่ค่อยกินนะครับ มัวแต่โม หมดกับนั้นยัง
อืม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 
ใครจะหมดก่อนกัน
เหลือเต็มเลย
อีกประมาณ3 ชั่วโมงกลับมาพบกันนะฮะ โอ้แล้วแหวนนี่ใส่ไม่เลิกนะสวยเหลือเกินแหวนก็เนี่ย
แม่นั้นมาจากไหนลูก ซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากที่อิม ห้างอะ
อิมพีเรียน
ที่ไหนนะ
อิมที่ป้าป่าอิมที่ร้าน
ตอนไหน อิมพีเรียนเหรอ อ่ะ ชั่วโมงนึง
หมดแล้ว
สุดยอดเลยหอมหมดสุดท้าย
นี่
คนนี้เหลือนะ โอเค
หมดคนสุดท้าย
มา อย่า นี่เป็นไง
สบายแท้
อย่านะอย่านะ ตอนนี้ก็กำลังจะอาบน้ำแล้วดูมัน <laughs> กลัวกลัวกลัว ร้องแล้ว
นั่นนั่นขวนแล้ว
อันนี้คือหน้าเขานะครับ
อะไรเปล่า
สีชมพูนั่นคือหน้าเขานะครับ สีชมพูนั่นนะ
นี่ก็คิดอยากทำคาเฟ่แมว
เสร็จแล้วไปดูกัน
เห็นไหม
มานี่มานี่มานี่
เป็นไง
เอาหนมมาหนมมากิน
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ขอดูหน้าหน่อย
จิมบ้าเขาไม่งอนหรอก มากินหนมมา
น่ารักไหม
เป็นไง
น่าตลกไหม
จิม
ซิม
โอเคไปแค่นี้แหละ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย กดไลค์ด้วย กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย กด subscribe ด้วย
หมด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 